สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการดำรงชีวิตของมนุษย์ ก็จะเป็นเรื่องที่เราเรียนเกี่ยวกับการรักษาดุลยภาพในร่างกาย ทั้งดุลยภาพของน้ำ กรดเบส และอุณหภูมินะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกายว่ามี การทำงานของมันเนี่ยกำจัดเชื้อโรคยังไงบ้างเนาะ เพื่อว่าทำให้การดำรงชีวิตของเราเนี่ยเป็นปกติที่สุดนะคะ อย่างมาดูอันแรกเลยก็คือ มนุษย์เราเนี่ยมีวิธีการรักษาดุลยภาพอย่างไรให้ปกติที่สุดในสภาพที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเราออกกำลังกายใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงมีเหงื่อออกมามาก เพราะว่า ร่างกายเราจะเผาผลาญสารอาหารเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานมากกว่าปกตินะคะ และขับของเสียต่างๆออกทางร่างกายก็คือขับออกในรูปของเหงื่อนั่นแหละ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยสูญเสียน้ำและแร่ธาตุออกไปได้เนาะ ดังนั้นร่างกายเราเนี่ย จะเป็นต้องรับน้ำแล้วก็แร่ธาตุเข้ามาเพื่อทดแทน ในส่วนที่สูญเสียไปเนาะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการรักษาสมดุลของร่างกายให้เป็นปกตินั่นเอง ค่ะ ถ้าอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความแตกต่างของอุณหภูมิ อย่างในอากาศหนาว อากาศเย็น ร่างกายเราก็จะปรับตัวอย่างเช่น หนาวสั่นเพื่อให้เกิดความร้อนภายในร่างกายใช่ไหมคะ หรืออากาศ ร้อนเหงื่อเราก็จะออกมามากกว่าปกติ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการระบายความร้อนให้กับร่างกายเหมือนกัน ทำให้ ร่างกายเนี่ย มีความสมดุลอย่างปกติที่สุดนั่นเอง การรักษาดุลยภาพของร่างกายมนุษย์ก็ จะแบ่งออกเป็นการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุนะคะ การรักษาดุลยภาพของกรดเบส ค่า พี เอช ในเลือดของเรา การรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิ อากาศร้อน อากาศหนาว อย่างนี้นะคะ นี่คือเรื่องที่เราจะเรียนในบทนี้ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ความผิดปกติของภูมิคุ้มกันเป็นยังไง โรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติเนี่ยมีโรคอะไรบ้างนะคะ หรือการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะมีตั้งแต่ การทำงานของเม็ดเลือดขาว ระบบน้ำเหลือง พวกนี้เนาะ ก็จะแบ่งออกเป็นระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ ระบบภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะนั่นเองนะคะ การรักษาดุลยภาพร่างกาย เขาจะใช้คำว่า homeostatic ก็คือการรักษาสภาพแวดล้อมภายในสิ่งมีชีวิต ให้สมดุลเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตเนาะ ก็จะมีการรักษาดุลยภาพของของเหลวในร่างกายตั้งแต่น้ำเกลือแร่ ความเป็นกรดด่างภายในเลือด หรือว่าสมดุลของสารละลาย การรักษาอุณหภูมิของร่างกายก็จะใช้คำว่า thermoregulation นะคะ ค่ะต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างการรักษาสมดุลของของเหลวในร่างกายของสัตว์บางชนิดนะคะ อย่างเช่นปลาน้ำจืดกับปลาน้ำเค็มเนี่ย มีวิธีการรักษาสมดุลยังไง อย่างเช่นปลาน้ำเค็มจะอาศัยอยู่ในทะเลใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีความเข้มข้นของเกลือที่สูง หรือว่าสารละลายภายนอกเซลล์มีความเข้มข้นของสารสูงกว่าภายในเซลล์ น้ำที่อยู่ภายในเซลล์เนี่ยจะออสโมซิสออกสู่ภายนอกเซลล์นะคะ ทำให้เซลล์เกิดการเหี่ยวและอาจจะเป็นอันตรายต่อเซลล์ได้นะคะ แบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น hypertonic solution แต่ถ้าปลาน้ำจืดคืออ่าอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ น้ำจืด แต่สารละลายภายนอกเนี่ยจะมีความเข้มข้นของสารน้อยกว่าสารละลายภายใน น้ำที่อยู่ภายนอกจะออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ และอาจทำให้เซลล์แตกได้ จะเรียกว่า hypotonic solution นั่นเองนะคะ ก็ต้องมีวิธีการปรับตัวอย่างเช่น ปลาน้ำเค็ม จะดื่มน้ำมาก บริเวณเหงือกจะกำจัดแร่ธาตุส่วนเกินออกไปนะคะทำให้ปัสสาวะน้อยเข้มข้น ส่วนปลาน้ำจืดดื่มน้ำน้อย เหงือกดูดเกลือแร่ที่มีความจำเป็นเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ปัสสาวะบ่อยและเจือจาง การรักษาดุลยภาพของน้ำในพืช อย่างพืชเนาะ ตรงใบก็จะมีปากใบที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส และจะมีเซลล์เซลล์หนึ่งก็เขาจะเรียกว่าเซลล์คุม คือทำหน้าที่ในการควบคุมการเปิดปิดของปากใบนะคะ อย่างถ้าวันไหนอุณหภูมิสูง อากาศร้อน เซลล์คุมก็จะควบคุมการปิดของปากใบเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ระเหยออกไป หรือเป็นการลดการสูญเสียของน้ำนั่นเองนะคะ Contractile vacuole เป็น ออร์แกเนลชนิดหนึ่งที่พบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว อย่างเช่นอะมีบา พารามิเซียมเนาะ อันนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ รักษาสมดุลของน้ำภายในเซลล์ของมันเหมือนกันนะคะ Cell membrane พบในสิ่งมีชีวิตหลายชนิด ก็ สามารถทำให้ น้ำเนี่ย มันแพร่ผ่านเข้าหรือออกได้เหมือนกัน กลุ่มของโปรโตซัวน้ำจืด ก็จะมีแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์เนาะที่แพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรงนะคะ ส่วนน้ำก็จะใช้ตัว Contractile vacuole นี่แหละที่เป็นตัวควบคุมสมดุลของน้ำเหมือนกัน อันนี้เป็นแมลงเขาจะมีอวัยวะชนิดพิเศษที่เรียกว่า Malpighian tube หรือว่า tubule นะคะ ซึ่งเป็น อวัยวะที่ใช้ในการขับถ่ายของเสีย ของแมลงนั่นเอง Salt gland เป็นต่อมเกลือก็จะพบได้ในสัตว์ที่อาศัยอยู่ ในบริเวณใกล้ๆทะเลนะคะ อย่างเช่นนกทะเล เต่าทะเล ก็จะทำหน้าที่ในการ ขับแร่ธาตุส่วนเกินบาง บางส่วนเนี่ยออกไปนะคะ Salt gland บางชนิดเนี่ยของของสัตว์บางชนิดเขาจะเรียกว่า nasal gland ก็ได้นะคะ การกำจัดของเสียที่เป็นสารประกอบไนโตรเจน ก็จะพบได้ในสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะ อย่างเช่นสัตว์น้ำ ก็จะขับถ่ายในรูปของแอมโมเนียนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ก็จะขับออกในรูปของยูเรีย ซึ่งเป็นสารประกอบหนึ่งที่มาจากแอมโมเนียเหมือนกัน แต่มีการเปลี่ยนรูปเนาะ ถ้าเป็นสัตว์ปีกกับสัตว์เลื้อยคลาน ก็จะ ขับของเสียในรูปของ ยูริก หรือว่ากรดยูริกเนาะ ก็จะเป็นในรูปของของแข็งนั่นเองนะคะ การรักษาดุลยภาพของน้ำในร่างกาย น้ำทำไมถึง มีความสำคัญต่อร่างกายของเราเนาะ เพราะว่าเป็นตัวกลางในการทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ทำให้เกิดเมตาบอลิซึม หรือว่าช่วยในการสลายสารอาหาร ช่วยในการลำเลียงแก๊สสารอาหารของเสีย ไปยังอวัยวะต่างๆ นั่นเองนะคะ ถ้าปริมาณน้ำที่รับและขับออกไม่สมดุลกันจะเกิดปัญหาแก่ร่างกายอย่างไร อ่า ในแต่ละวันเนี่ยร่างกายของมนุษย์จำเป็นต้องได้รับน้ำ ปริมาตรเท่าไหร่คะ เป็นอย่างน้อย จริงๆอย่างน้อยเนี่ยก็คือ สองจุดสอง ลิตร ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะ ถึง สาม ลิตรเลยก็ได้เนาะ อย่างในวันที่อากาศร้อนมากๆ หรือว่าถ้าเราออกกำลังกายหนักๆเนี่ย ร่างกายเราก็จะมีเหงื่อออกมามากกว่าปกติใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการสูญเสียน้ำและแร่ธาตุออกไปใช่ไหม ถ้าเราได้รับน้ำที่ไม่เพียงพอเนี่ย ก็อาจจะทำให้ร่างกายเกิดการสูญเสียน้ำ ร่างกายขาดน้ำ การทำงานของร่างกายอาจจะผิดปกติไป จนเป็นลมหรือว่าหมดสติไปก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้องได้รับน้ำและเกลือแร่ ที่เพียงพอเพื่อไปทดแทนส่วนที่สูญเสียไปนั่นเอง นะคะ อ่า อันนี้เป็น ปริมาณน้ำเฉลี่ยที่ได้รับและสูญเสียจากร่างกายผู้ใหญ่ในหนึ่งวันนะคะ อย่างเราเนี่ยจะได้รับ น้ำจากเครื่องดื่มอาหารหรือกระบวนการหายใจรวมๆแล้วก็ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่า สองจุดห้า ลิตรนะคะ ซึ่งก็จะเพียงพอกับปริมาณของเหลวที่จำเป็นต้องขับออกจากร่างกายเหมือนกัน ผ่านทางปัสสาวะ เหงื่อ การหายใจออก อุจจาระก็รวมๆก็ สองจุดห้า ลิตรเท่ากัน นะคะ อันนี้น้ำในร่างกายคนเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆก็คือน้ำนอกเซลล์ extracellular คือส่วนที่ทำหน้าที่ในการรักษาสภาพแวดล้อมของของเซลล์ให้คงที่ อ่า ก็จะอยู่เป็นพลาสมาหมุนเวียนในเลือด หรือว่าอยู่ระหว่างเซลล์และน้ำเหลืองนะคะ น้ำข้ามเซลล์ก็จะเป็น น้ำส่วน น้ำนอกเซลล์ที่มีลักษณะพิเศษคืออยู่ในส่วนของเยื่อบุ เซลล์เยื่อบุนั่นเองนะคะ อย่างเช่น น้ำไขสันหลัง ไปหล่อเลี้ยงตามช่องว่างเฉพาะของร่างกายนะคะ น้ำในเซลล์คือส่วนที่ทำให้เกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกาย ก็คือมีปริมาณตรงนี้มากกว่าครึ่งนั่นเอง มาดูไต ไตก็จะเป็นส่วนอ่าเป็นอวัยวะอวัยวะสำคัญของมนุษย์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ใช้ในการขับถ่ายของเสีย ใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการรักษาและควบคุมสมดุลของน้ำ กรดเบส และก็อุณหภูมิได้เหมือนกันเนาะ หน้าที่หลักของไตก็คือกรองของเสียออกจากเลือด ช่วยในการเกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ สลายโปรตีน กรดนิวคลีอิก หรือว่าสารอาหารบางชนิด ให้เป็นสารอาหารที่ ส่วนไหนเนี่ยสามารถดูดกลับไปใช้ภายในเซลล์ได้ หรือว่าส่วนไหนที่จำเป็นต้องขับถ่ายออกนอกร่างกายนะ แล้วไตบางส่วนเนี่ยช่วยในการสร้างฮอร์โมนอิทิอ่า อิริโทรโปรตีน ก็คือช่วยในการกระตุ้นไขสันหลังให้เกิดการสร้างเม็ดเลือดแดงนั่นเองนะคะ อันนี้มาดูส่วนของโครงสร้างของไต ก็คือไตเนี่ยของมนุษย์เราจะมีอยู่สองข้างด้วยกันใช่ไหมคะ รูปร่างคล้ายๆกับเม็ดถั่ว อยู่บริเวณช่องท้องสองข้างของกระดูกสันหลังบริเวณเอว ส่วนประกอบของไตเนี่ยก็จะมีส่วนชั้นนอก จะเรียกว่าคอร์เทกซ์และส่วนชั้นในเมดูลานะคะ ซึ่งภายในตรงเนี้ยก็จะมีประกอบด้วยหน่วยไตที่เรียกว่าเนฟเนฟรอนจำนวนมากประมาณ หนึ่งล้านหน่วย ก็ตรงนี้แหละค่ะ ช่วยในการช่วยในการกรองกรองของเสีย และขับออกจากร่างกายนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการทำงานของไตกันนะคะ ในส่วนของท่อหน่วยไตเนี่ยก็จะสามารถขยายภาพออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของของเสียที่อยู่ในเลือดเนี่ยจะผ่านเข้าสู่ renal artery ผ่านทางหลอดเลือดอ่าหลอดเลือดตรงนี้ หลอดเลือด renal artery ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะแตกแขนงเป็นกลุ่มของหลอดเลือดฝอย หรือที่เรียกว่า โกลเมอรูลัส ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเป็นเยื่อกรองให้เลือดเนี่ยผ่านเข้าสู่โบแมนแคปซูล สีเหลืองตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะทรงกลมห่อหุ้มกลุ่มของโกลเมอรูลัสอยู่ เลือดที่จะผ่านเข้าสู่โกลเมอรูลัสได้เนี่ยจะต้องเป็นสารเฉพาะ ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเท่านั้นหรือว่าเป็นของเหลว อย่างเช่นน้ำ สารชนิดนั้นอย่างเช่นกลูโคสกรดอะมิโน ที่สามารถผ่านเข้าไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงโปรตีน มันจะเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ซึ่งไม่สามารถผ่านตัวโบแมนแคปซูลเข้าไปได้ก็ยังคงอยู่ในเลือดอยู่นะคะ ส่วนของเหลวที่ผ่านเข้าไปได้เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ต่อไปยังท่อหน่วยไต ตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีการดูดกับสาร ที่มีประโยชน์เข้าสู่หลอดเลือดฝอยอีกครั้งหนึ่ง สีแดงๆที่อยู่รอบๆก็คือหลอดเลือดฝอยนะคะ สารที่มีประโยชน์ที่ถูกดูดกลับเข้าไปก็คือพวกกลูโคสกรดอะมิโน น้ำ ไอออนของเกลือแร่ต่างๆนะคะ ส่วนที่ไม่ถูกดูดกลับก็จะเคลื่อนที่ต่อไป ยัง Loop of Henle เป็นส่วนหนึ่งของท่อหน่วยไตเหมือนกัน แต่มีขนาดเล็กและคล้ายๆ Loop นะคะ ก็เลยเรียกว่า Loop of Henle เคลื่อนที่ต่อไปยังท่อรวม ก็คือส่วนที่ไม่ถูกดูดกลับจะถูกขับออกจากร่างกายผ่านท่อรวม ไปเป็นปัสสาวะ เข้าสู่ กรวยไตและท่อไตต่อไปนะคะ อันนี้เนาะ ส่วนที่ไม่ถูกดูดกลับเนี่ย ผ่านไตออกมาแล้วผ่าน ผ่านกรวยไตผ่านท่อไตตรงนี้ก็คือท่อไตนะคะ ก็จะเข้าไปสะสมในกระเพาะปัสสาวะในรูปของปัสสาวะก่อนที่จะขับออกนอกร่างกายนั่นเองนะคะ ตารางนี้เป็นปริมาณของสารต่างๆในเลือด ว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีสารพวกน้ำ โปรตีน ยูเรีย กรดยูริก กลูโคส กรดอะมิโนต่างๆ ซึ่งอยู่ในเลือดก็มีสารทั้งหมดในนี้นะคะ แต่ ดูว่าส่วนที่มันผ่านโกลเมอรูลัสได้กับส่วนที่ผ่านท่อหน่วยไตได้มีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ สารพวกนี้มันจะถูกกรองผ่านไต แต่สารบางชนิดไม่สามารถผ่านท่อหน่วยไตออกไปได้ ก็คือมีโปรตีน กลูโคส และกรดอะมิโนนะคะ ซึ่งกลูโคสกับโปรตีนเนี่ยจะเป็นสารที่มีโมเลกุลใหญ่อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านออกไปได้เนี่ย ก็สามารถวินิจฉัยได้ว่าไตของเราเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ ในกระบวนการดูดกลับสารของท่อหน่วยไต ก็จะมีแบบที่ไม่ใช้พลังงาน อย่างเช่นน้ำ ยูเรีย สารบางชนิด และธาตุบางชนิดนะคะ แบบที่ใช้พลังงานหรือว่า active เนี่ย ก็จะเป็นพวกกลูโคส กรดอะมิโน โซเดียม โพแทสเซียม การทำงานของไตในการควบคุมสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในเลือดเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยสมองส่วนไฮโพทาลามัสนะคะ ซึ่งจะไปกระตุ้นหรือยับยั้งการหลั่งฮอร์โมน antidiuretic ตรงนี้นะคะ antidiuretic hormone ตรงนี้ ตัวย่อก็คือ เอ ดี เอช นั่นเอง ซึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญก็คือถ้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าร่างกายเราขาดน้ำเนี่ย ไฮโพทาลามัสจะไปกระตุ้นสมองส่วนหลังให้ไปหลั่งฮอร์โมน เอ ดี เอช เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งฮอร์โมนชนิดนี้ทำหน้าที่ในการดูดกลับน้ำมากขึ้น อ่ะ เพราะว่าในร่างกายเรามีน้ำน้อยก็เลยจำเป็นต้องดูดกลับน้ำเพื่อมาใช้ภายในเซลล์มากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าร่างกายเรามีน้ำมากกว่าปกติอยู่แล้วเนี่ย ไอตัวไฮโพทาลามัสก็จะไปยับยั้งต่อมใต้สมองส่วนท้ายให้ไม่หลั่งตัว เอ ดี เอช ออกมา ซึ่งก็จะไม่ทำให้เกิดการดูดกลับน้ำ เราก็จะปัสสาวะออกนอกร่างกายออกไปมากนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูสมองส่วนไฮโพทาลามัส เป็นสมองที่อยู่ด้านล่างของสมองส่วนหน้า ยื่นติดมา ติดกับต่อมใต้สมอง ก็คือทำหน้าที่หลักในการควบคุมอารมณ์และความรู้สึกต่างๆนะคะ อย่างเช่น ความหิว ความอิ่ม ควบคุมอัตราเมตาบอลิซึม การย่อยสลายสารอาหาร ควบคุมอุณหภูมิ สมดุลของน้ำในร่างกาย ความดันเลือด พวกนี้นะคะ หรือว่าการสร้างฮอร์โมนบางชนิดนั่นเอง มาดูแผนผัง ในการรักษาสมดุลของน้ำ อย่าง เวลาที่เราออกกำลังกายหนักนะคะ เหงื่อจะออกมามากใช่ไหม ร่างกายเราจะเกิดการสูญเสียน้ำหรือว่าขาดน้ำ จนทำให้เลือดเนี่ย มีความเข้มข้นมากกว่าปกติ หรือว่าทำให้ความดันเลือดเนี่ยต่ำนะคะ จึงส่งผลให้สมองส่วนไฮโพทาลามัสเนี่ย ไปกระตุ้น สมองอ่ะ กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหลังให้หลั่งฮอร์โมน เอ ดี เอช Antidiuretic เนี่ยมามากขึ้นนะคะ ก็จะไปกระตุ้น ในส่วนของท่อหน่วยไตแล้วก็ท่อรวมเนี่ยให้ดูด กลับของน้ำมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ปัสสาวะเนี่ยออกมาน้อยนั่นเอง หรือในส่วนของไฮโพทาลามัสเนี่ย เป็นตัวที่ควบคุม ความรู้สึกต่างๆของเรา ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกกระหายน้ำนั่นเอง เราก็ จำเป็นต้องดื่มน้ำมากขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการรักษาสมดุลของน้ำนั่นเอง ค่ะ ทีนี้ก็มาดูด้านขวาของเราที่เป็นสีเขียวเนาะ ถ้าเราดื่มน้ำมาก ทำให้ร่างกายเรามีน้ำมาก ความเข้มข้นของเลือดจะลดลง ความดันเลือดจะสูงขึ้นนะคะ ไฮโพทาลามัสเนี่ยก็จะไปยับยั้งต่อมใต้สมองส่วนหลัง ให้ไม่หลั่ง ฮอร์โมน เอ ดี เอช หรือว่าหลั่งน้อยลง ก็จะทำให้ไม่เกิดการดูดกลับของน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งปัสสาวะที่ออกมาก็จะมีปริมาณมาก ทั้งหมดนี้ก็คือการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายเรานั่นเอง มาดูคำว่า ไดยูเรติก ก็คือสารขับปัสสาวะ ทำให้เซลล์ในไตเนี่ยเกิดการสูญเสียน้ำออกไปมากกว่าการดูดซึมเข้ามานะคะ ก็จะพบได้ใน สารบางชนิดอย่างเช่นคาเฟอีน แอลกอฮอล์พวกนี้เนาะ กาแฟก็จะมีคาเฟอีนอยู่มากใช่ไหมคะ ทำไมเวลาเรากินกาแฟถึงรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ ก็เป็นเพราะตัวไดยูเรติกนี่แหละ ที่ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำออกไป ตรงนี้เป็นชุดตรวจสารเสพติดบางชนิด อย่างเช่นคนไหนที่ เสพยาบ้า กัญชา ยาอี พวกนี้เมื่อผ่านเข้าสู่ร่างกายจะผ่านไตแต่ไม่ถูก ดูดกลับ จะทำให้มีความเข้มข้นสูงอยู่ในร่างกายนะคะ ก็สามารถตรวจพบสารพวกนี้ได้ในปัสสาวะ ก็เลย เป็นชุดตรวจเบื้องต้น ว่าคนไหนที่เสพสารเสพติดบ้างนะคะ ภาวะน้ำเป็นพิษ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำในปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติได้ อย่างเช่น เกลือแร่บางชนิดอาจจะมีปริมาณลดลง ความเข้มข้นลดต่ำลงนะคะ เขาจะเรียกว่า ภาวะโซเดียมต่ำในกรณีที่เป็นโซเดียม ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย มีอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียน และหมดสติได้นะคะ การรักษาดุลยภาพของแร่ธาตุในร่างกายบ้างเนาะ อย่างเช่น แร่ธาตุบางชนิดโพแทสเซียม โซเดียม พวกนี้ก็มีความสำคัญต่อร่างกายเหมือนกัน ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้เป็น ถ้าในกรณีที่มีปริมาณโซเดียมต่ำจะถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนแอลโดสเตอโรน ก็เหมือนกับน้ำเลย คือ ถ้ามีปริมาณโซเดียมต่ำ ก็จะไปกระตุ้นให้ท่อหน่วยไตและท่อรวมเนี่ยดูดกลับของโซเดียมนะคะ ฮอร์โมนแอลโดสเตอโรนเนี่ยก็จะสูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในการดูดกลับตัวโซเดียม เช่นเดียวกับฮอร์โมน antidiuretic ที่ช่วยในการดูดกลับน้ำเช่นกัน สำหรับคนที่ ไตเขาผิดปกติหรือไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์เนี่ย ก็ อย่างคนที่เป็นโรคไตใช่ไหมคะ การรักษา ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องมือบางชนิดที่เรียกว่าไตเทียม หรือเรียกว่าเครื่อง hemodialyzer ซึ่งเป็นเครื่องที่ ที่ใช้ในการฟอกไต ก็คือเขาจะเอา หลอดเลือด artery แล้วก็หลอดเลือด vein เนี่ยต่อเข้ากับเครื่อง ก็เหมือนกับว่าเอาเลือดหรือว่าของเสียภายในร่างกายของเราเนี่ย ไปเข้าสู่เครื่อง เครื่องก็จะทำหน้าที่ในการ แยกของเสียออกไป แล้วก็เอาส่วน ที่ดีหรือว่าสารที่มีประโยชน์เนี่ยกลับเข้าสู่ร่างกายของ คนป่วยคนนั้นนะคะ ซึ่ง คนที่เป็นโรคไตอะไรประมาณเนี้ยเขาจำเป็นต้องใช้ การฟอกไตโดยไตเทียมเนี่ยประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อว่าจะทำให้ร่างกายเขาเนี่ยทำงานได้อย่างปกติที่สุดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเรื่องการรักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ นะคะ